โทนครับ
ไปเยี่ยมบ้านห้วยโทนที่เปิ่นเขาแล้วเฮากับหมู่เฮาได้ขึ้นไปแอวด้วยกันมาเตื้อนึง
ครับ
แล้วก็ เอ่อมันมีความคืบหน้าขึ้นมาพ่อง เนื่องจากว่าตั้ง ฝ่ายทหารเนี่ยเปิ่นประกาศพื้นที่บ้านห้วยโทนเนี่ยเป็นพื้นที่พิเศษ
ครับ
เพื่อคือตั้งไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยส่วนภูมิภาคเนี่ยสามารถ เดิน เสาปัก ปักเสาเดินสายเพื่อจะเดินไฟฟ้าขึ้นไปบ้านห้วยโทนใด
ครับ
นะครับ ซึ่งก็ เป้าหมายของเปิ้นก็คือว่าจะต้องทำเงินแล้วภายใน ก่อนสิ้นปีเนี่ยจ้าที่สุดก็บอกว่าจะเกิน ต้นเดือนหน้าเดือนเดือนมกรานะครับ สมมติว่าเดือนมกรา อัน อันเนี้ย ชาวบ้านเปิ้นมีความหวังขึ้นมาละหลังจากเขาแล้วเขาไปเขาไปป้าเปิ้นมันยังหล่องร้อยความหวังยังบ่ฮู้ว่าจะได้บ่ได้อย่างบ่อย่างประเดี๋ยวนี้ชัดเจนละ
ครับ
ก็ได้มีการ ขนเอาเสาขึ้นไปทาไว้บนว่าละงานปักเสาปักงานขุดขุมก่อนเริ่มต้นละ นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นของแต่ละเราตั้งไฟฟ้าภูมิภาค คนก็ยืนยันว่าจะต้องเร่งงานให้เสร็จละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสที่หมู่เฮาจะขึ้นไปแสดงความยินดียินบานกับพี่น้องตำบลบุญน้อยหนึ่งแล้วก็ เพื่อเพิ่นฮู้ว่าเฮา ติดตามเรื่องราวคือกำลังใจเพิ่นอยู่ แล้วนอกจากนั้นเดี๋ยวเฮาก็ยังจะขึ้นไปปรึกษาหารือไปอู้กันว่าเออ ถ้าเปิ่นไข่พัฒนาให้มันหมู่บ้านนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวจะจะได้
ครับ ครับ
เฮาควรจะเสนอความคิดเห็นในอย่างให้เปิ่นฟังอู้กันเนี่ย เอ่อเพื่อจะเนื่องจากมาเดียวนี่เจ้าบ้านบนนั้นเนี่ย เมื่อวันนี่ ได้เตียวลงมา รับจ้างอยู่ตรงลุ่ม
อืม
นะเดินทาง เก้ากิโล ประมาณ นั่นนะครับสี่ชั่วโมงพ่องอย่างพ่องเนี่ยนะลงมารับจ้างแล้วก็มาแล้งค่ำก็ปิกขึ้นไป อยู่บ้านนี่นะมาเดียวนี้ถ้าหากว่ามีงานท่องเที่ยว
อืม
แล้วโครงการหลวงเปิดกับขยายผลออกออกไปที่อันบ้านห้วยโทนไปแนะนำมือปลูกพืชเมืองหนาว ด้วยการใจไอ้หงเหือนเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ใจ ระบบน้ำหยศซึ่งเฮาไปวันนี้ก็จะไปอู้กันเรื่องที่จะ ส่งเสริมเรื่องระบบน้ำว่าเขาจะเอาน้ำลุกห้วยลงมาแล้วเดินต่อลงมาจะได้มาวางแท่งจะได้ จากแท่งเนี่ยจะเอาไปแปลงระบบน้ำหยศคือโรงเรือนที่เพาะที่ปลูกกันพืชเมืองหนาวเนี่ยจะได้
ครับ
ถ้ามีพืชเมืองหนาวมีแหล่งท่องเที่ยวบนนั้น เริ่มมีรายได้ของตัวเก่า
อืม
นะครับเจ้าบ้านแต่ละคนอาจจะมีรายได้คน สองสามร้อยบาทก็อย่างว่าต่อวันต่ออาทิตย์อย่างก็แล้วแต่เนี่ย ก็ได้อยู่กับครอบครัวได้พัฒนาหมู่บ้านขึ้นแทนที่เมื่อวันจะหายหมดขึ้นไปไม่มีใครอยู่สักคนเนี่ย แล้วผมได้มีโอกาสได้เนี่ยอย่างกับหมู่บ้านบ่ได้สนใจเรื่องความสะอาดหรือทุกขอนามัยอย่างอย่างของหมู่บ้านเนี่ย นะครับ ถ้าหากว่าได้อยู่หันเออเนี่ยการอยู่ในบ้านหันมีคนขึ้นมาอย่างต่ออย่างเนี่ย ก็จะได้เริ่มพัฒนาในด้านหมู่นี้หนักขึ้น
ครับ
นะครับ อันเนี้ยครับเป็นเป็นสิ่งที่เป็นพัฒนาการของทีมงานของหมู่เฮาเนี่ยตึง ตึงพี่น้องสื่อตึงหมดเนี่ยไปร่วมมือร่วมแฮงกันตั้งแต่ไปเป่าตีข่าว <laughs> เล่าข่าว
ครับ
เอ่อจนกระทั่งเป็นที่สนใจของหลายผู้หลายคนเนี่ยครับ แล้วก็ เอ่อจากความสนใจด้วยกันเลยดำเนินมานะไปส่งเสริม ความไปช่วยเหลือความทุกข์ความยากของเขาทางบนพุ่นอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือที่เขาจะขึ้นไปแอวกันที่ขึ้นไปเยี่ยม พี่น้องบ้านห้วยโทนครับ
ครับ
เสาไปวางมาหมดแล้วนะขุดหลุมเขาขุดละ
ครับ ครับ
ขุดหลุมขุดหยังก็ ก็เหมือนที่ว่านั่นน่ะ
อ่าในอู้กันนะอืม
ครับ เพราะว่าจะจะได้กระจายของต้นปีไงจ่ายแน่นอน ปัวแต่บ่อเกลือมันขึ้นกับปัว
หัว
สาขา
แต่
ไฟฟ้าได้เปิดผู้เรื่องตั้งแต่ต้นละ
เอาหน้าตรงหน้าตรง
เตรียมตั๋วไว้ตั้งแต่ต้นละ
คือเฮาเฮา
นี่ชุดคนงานเขาก็ขุดหลุมขุดอย่างนั้นน่ะ
ก็ ตอนนี้ความคืบหน้าทั้งหมดก็คือ โอเคแล้วครับทั้ง ไฟฟ้า ทั้ง เจ้าหน้าที่ทหารโดยเฉพาะทั้งจทบน่านเพิ่นก็ได้ประสานไปยังทั้งกองทัพ บกในเรื่องของขอ หมู่บ้านห้วยโทนเป็นหมู่บ้านความมั่นคง ซึ่งหมู่บ้านความมั่นคงเรื่องของการนั้น ปักเสาผ่าสายไฟฟ้าก็บ่ต้องไปขออนุญาต ทั้งป่าไม้ก็สามารถดำเนินการได้เลยอันนี้ก็เป็น สิ่งที่แฮปปี้อย่างยิ่งของพี่น้องบ้านห้วยโทนทั้งหมดนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนผลักดันสนับสนุนคือบ้านห้วยโทนนั้นเกิดมี
ครับ
ไฟฟ้าขึ้นมาตาม ความปรารถนาและความต้องการของพี่น้องชาวบ้านนะครับ
ณสุดปลายฟ้า ดินแดนล้านนาตะวันออก มีคนเขาบอกว่ามีเมืองงามซ่อนอยู่
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปกินข้าวกันที่
ช่วงปลายหน้าหนาว
บนนั้นนะต่ำกว่าอัน
ดอยภูคางามเป็นสีชมพ
ไปกินข้าวที่ต่ำกว่าหงไอู้
ผลิ
ไม้พันหนาวเพื่อไม้เมืองหนาวเห็นน้อย
ดอกหน้าดู ไปดูชมพูภูคา
หนึ่งบอกว่าแดดมันบดเลยว่าบดแล้วนี่แดดสวัสดีครับ
นี่เขาพูดไปถึงแล้วท่านนายก
เนี่ยครับ
นี่ฮะ
ออกคุดที่กงมาครับ
ครับเออ
เขาเนี่ยง่ายเนาะเขาไม่ต้องพุทเอาเสียมเสริมลงไปตั้งอย่างไรนะ
อาจารย์ง่ายนะ
เออ
ใช่รถนะเออมันมีรถนั่นน่ะอาจารย์
รถสวรรค์
เออ
รถสวัสดรถสวัสดง่ายนะ
ง่ายยี่มันท่าอย่างเหมือนแต่เหมือนว่าฮะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ย
ก็ก่อนตั้งจีบขึ้นตั้ง ง่ายขึ้น
รู้สึกมีความสุขมาจะนักครับ เพราะว่าความคืบหน้าหลายหลายสิ่งหลายอย่าง
ดีขึ้น
เพิ่น กำลังจะ ก็ ดำเนินการมา สองอาทิตย์แล้วครับ
ครับ
ก็ มันที่ผ่านมาก็คือมันติดขัดเรื่องของฝน
อ่า
ก็พักไปพักสองสามวันแล้วก็กลับมามาเนี่ยต่อก็ประสานกันตลอดในการทำงานครับ
ครับ เอาว่าปีห้าเก้าในบ้านห้วยโทนแฮปปี้ละเรื่องไฟฟ้า
ครับแน่นอนครับ ก็ต้องขอขอบคุณสื่อและก็ ทางไฟฟ้าและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ หันความสำคัญของหมู่บ้านห้วยโทนครับ ครับก็จะดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาทุกๆด้านครับนับตั้งแต่นี้ไปครับ
หันบอกสนใจเรื่องท่องเที่ยวเจ๊
ก็คือ ที่สนามนี้ผมตั้งใจไว้ว่าแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านไว้ว่าก็จะ กางเต็นท์นะครับ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ จาก นะครับมติของ คณะกรรมการหมู่บ้านก็ว่าหันดีโดยที่ว่าจะ กางเต็นท์แล้วก็เพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยวไฮซีซั่น ปีนี้ครับ
<laughs> ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดแล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้จะมีวางแผนมีตู้เย็น ทีวี
ตู้เย็นทีวี
และ
เออ
อ๋อฮะ
หม้อน้ำเฮ็ดอันนั้นก็
เนาะ
ครับ
รายจ่ายกับเพิ่มเล็กน้อยกับไฟกับประหยัดเอาครับเนาะ
ครับ
แต่แต่หวังว่าจะดีขึ้นก็ครับดีขึ้นก็
ดี
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ได้พอหันไว้ได้พอข่าวสารของโลกพอ เนาะ ไปได้ยัง ทีวีพอสักเครื่องวิทยุกะ
จะได้ฟังข่าวสารมันจะได้สะดวกสบายนะครับจะได้หูตันข่าวสารเขา
ครับ อืมครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมกันละดีใจ
ดีใจครับ
ตั้งแต่เกิดมาแต่กี่ปีแล้วจะได้มีไฟฟ้าใจนี่
สามสิบเอ็ดปีแล้วครับ
ครับ อืม
ครับ
ตั้งความหวังว่าจะซื้ออย่างห้องอ่ะ
บ่ได้ซื้อหยังครับ ถ้ามีก็ดีใจละ แต่ได้ใจ
อืม
ถ้าไฟเข้ามาเราจะซื้ออยู่ห้อง
จะได้สว่างเข้าหมู่บ้านครับ
ครับ
มันอยู่กับโลกมืดมาเมินนะครับ จะได้ตันเขาห้อง
อ่า
ครับผม มีแต่อีแล้วครับ
ขอบคุณครับ
นี่แหละ
อ๋อรู้สึกไงบ้างคะ
ดีครับ
อืม แล้วมันจะดียังไงคะถ้าเดี๋ยวถ้าไฟมาแล้วจะเป็นยังไงมั่งชีวิตมันจะเปลี่ยน
ไปใจไฟมันมืดว่ามันประชุมมืด มันอยู่ที่มืดมันบ่มีไฟใจกันลำบาก
อืม แล้วถ้าได้ไฟแล้ว ตรงนี้ก็จะได้ไฟด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับ นี่ก็ยังลูกนี่แหละครับ กับป้าอยู่นี่อยู่บ้านใหญ่เหนือกับบนนี่ก็มันขี้ข้านเนาะ <laughs> ขี้ข้านรักษาอยู่บ้านน้อยอีมันสบาย มันมีไฟนะเพราะมันมันมีไฟมืด
อืม
จิเตียนจิ ชักเคียงใส่น้ำมันจิเตียนอยู่ที่ละมันอยู่บ้านบนนี่ก็มันมืด
อืม
ยากช้า
ครับ งานงานทางด้านไฟฟ้าเนี่ย คืบหน้าเร็ว นะฮะแล้วก็ใช้เครื่องมือเครื่องจักรอย่างที่มันทันสมัยแล้วยังคือ เนี่ยคือชาวบ้านหันแล้วมั่นใจขนาดนักเพราะว่าเครื่องมือแล้วก็ขึ้นมาเจาะขุดแถวบ้านแถวหมดนะนะ
ครับ
คนก็ขึ้นมาเป็น เป็นเรียกว่าเป็นกองทัพ ไฟฟ้ามาเลยครบตึงตึงระดับทุกระดับเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเปิดอุ่นอกอุ่นใจกันทุกคนก็บอกว่าว่ามันแล้วอกแล้วใจสิ่งที่มัน
ฮะ
เกิดอยู่ในใจ คือแต่ก่อนเนี่ย เปิ้นจะแผงแผงโซล่าเปิ้นก็ว่าจะแผงอย่างอื่นเปิ้นก็กลัวว่าจะไฟฟ้าจะบ่ฮื้อ
ครับ
หันว่ามีอันนั้นแล้วหันว่ามีนี่แล้วเดี๋ยวก็จะบ่ฮื้อ เพราะนั้นเนี่ย ในเมื่อมันผ่านมาถึง จะอีแล้วเนี่ยเฮาก็รู้สึกว่าเออ ทุกคนสบายใจคนเจ็บคนป่วยอยู่บ้านนั้นเปิ้นก็ รู้สึกสบายอกสบายใจเนาะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเฮาก็ยังได้อู้กันถึงเรื่องระบบน้ำที่ ได้ตกลงกันละผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่า พร้อมที่จะสร้างฝาย นะที่ห้วยว่า
ครับ
แล้วก็ เดิน เดินต่อ มาสัก กิโลหนึ่งเนี่ย
ถอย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 
นะหนึ่งกิโล
ครับ
เพื่อจะ เอามาลงบ่อพักเขาก็จะสร้างบ่อพักกัน นะครับสร้างแท่งน้ำจากแท่งน้ำ
เราถิ่นได้บ่
จากแท่งน้ำเขาก็จะเอาไป เข้าไปยังไอ้ ที่ปลูกโรงเรือนที่ปลูกอัน พืชเมืองหนาว
ครับ
นะครับได้แก่ ของหมู่เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นการสร้างอาชีพ
นี่เป็นภูมิปัญญาเนาะ
เนี่ยคือคนบ้านเนี่ยก็ต้องไปแยกการไก่บ้าน นะครับ แล้วก็บ่ต้องไปบุกป่าบุกเบิกกันอย่างละ
ครับ
มีอาชีพมีงานมี รายได้เนาะ
ครับ
ความเป็นอยู่ของเปิ้นเนี่ยก็จะ ดีขึ้น มันก็ การที่จะมามีส่วนร่วมกับบ้านเมืองกับ จังหวัดเนี่ยอย่างอย่างก็จะดีขึ้นนะคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับอันนี้ผมว่าเขา เขาหมู่เขาได้ช่วยกันนะเนาะตึงสื่อตึง หมอทุกฝ่ายเนี่ยต่างคนต่าง มาร่วมกันอู้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นร่วมกันเนี่ยคือเป็น เป็นการผลักดันให้ ของอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้น
ครับ
นะครับผมว่าอันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีที่เขาเนี่ยการด้วยกันแล้วก็ มันนำไปสู่ความสำเร็จ นะครับก็คือความสุขสบายของพี่น้องที่มันอยู่ห่างไกลที่เนี้ย
ครับ
ฝากรักโบยบินไปไกลที่ปลายฟ้างาม ฝากฝันไปคอยไต่ถามถึงความห่วงใย ฝากฝนฝากสายลมหนาว เรื่องราวของคนห่างไกล ดวงดาวที่มองออกไปคงดวงเดียวกัน เมื่อรักจำต้องเดินทางไปไกลแสนไกล เนิ่นนานเพียงใดหัวใจยังคงอดทน เหนื่อยล้าเปล่าเปลี่ยวเพียงไหน ส่งใจถึงใจอีกคน พอรู้ว่าใจสองคนคือหนึ่งเดียวกัน จะนานแสนนานเพียงใด หัวใจยังไม่เคยท้อ จะรักแล้วก็จะรออยู่ทุกคืนวัน ศรัทธาที่เรามีให้ หัวใจของกันและกัน ฝากใจของฉันลอยไปเคียงข้างใจเธอ แสนนานเพียงใด หัวใจยังไม่เคยท้อ จะรักแล้วก็จะรออยู่ทุกคืนวัน ศรัทธาที่เรามีให้ หัวใจของกันและกัน ฝากใจของฉันลอยไปเคียงข้างใจเธอ ฝากใจของฉันลอยไปเคียงข้าง ใจเธอ